สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Slap Battle กันนะครับ แล้วตอนนี้เรามาอยู่กับ FC สุดโหดที่มีพลังพระเจ้าซาวาลูโดได้ด้วย โอเค ตอนนี้เราก็จะครองบัลลังก์ เราจะยึดเกาะนี้เอาไว้กับ FC สุดโหดที่ใช้พลังพระเจ้าที่สามารถหยุดเวลาได้ด้วย ดูสิ เขาหยุดเวลาใส่หน้าผมเลย <laughs> นอนจุ่มดินอยู่ โอเค โอเค ตอนนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วครับ ลืมบอกไป เราใช้พลัง The Flash กันอยู่นะครับ โอ้ ผี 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 เศร้ามาก บอกเลยครับว่า ผมเนี่ยปลดล็อกถึง ซันแฮน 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซันแฮน มา อย่างแรกเลยครับที่เราต้องทำก็คือ พลังคือดูดมา พลังพระเจ้า โอ้โห เมื่อกี้ FC พลาดเป้าไปโดน ผมนิดหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไร เรายังอยู่ได้อย่าง คงที่ อ้าว แล้วทำไมเราไม่ตายครับเนี่ย เฮ้ย ฆ่าตัวตายกัน โอ้โห ตกไปซะขนาดนั้นยังไม่ตายอีก FC สุดโหดจะช่วยเราได้หรือไม่ ติดตามกันเลยดีกว่า นะ ใช้พลังเลยดีค่ะ เอาสลับก็แล้วกันนะครับ สลับเอาไปแกล้งคน ฮ่าฮ่า เฮ้ย จัดกู พลังพระเจ้า พระเจ้า ไม่นะ นะนะ จดก่อน จดก่อน จดก่อนเลยวะน่ะ เซิร์ฟนี้คนไทยค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะ FC ผมเลยเนี่ย FC ผู้มีพลังพระเจ้า มา ใช้พลังโกง พลังโกงต้องโกง นี่ จัดการเขาเลย จัดการเขาเลย FC FC เย้ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว ตกไปแล้ว <laughs> น่าเศร้าจังเลย ทำอะไรอะ <laughs> ทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เรื่องของ แต่ขอตั้งใคร มาสิมาสิล่องหนนะครับล่องหนนะครับ ล่องหนนะครับล่องหนนะครับล่องหนล่องหนเฮ้ยตบ FC <laughs> sorry sorry ขอโทษขอโทษ เผื่อตบ FC ไปหนึ่ง step ว่ะ นี่ตบไปหนึ่งทีตบไปหนึ่งที ตบไปอีกหนึ่งทีตบไปอีกหนึ่งที เฮ้ย ตบอีกหนึ่งทีตบอีกหนึ่งทีล่องหนเฮ้ยอันสุดท้ายคนสุดท้าย ย่าเข้าตัวตาแป๊บ ห้าเราจะได้ของใหม่แล้วของใหม่ของใหม่ถุงมือใหม่วู้ วู้ ถุงมือใหม่มาแล้ว ถุงมือใหม่ สุดยอดเราได้ถุงมือใหม่กันแล้ว นี่ดูนะ ช่วย ตบไปหนึ่งทีตบไปหนึ่งที ฮ่าโหตบทีร่วงเลยคุณ อานุภาพมันร้ายแรงจริงๆ เอ้ย I am noob สวยแน่ <laughs> เมดัมเดส มาสิมาสิพระเจ้า โอ้ เขาใช้พลังเส้นกระตุก ทำให้เราตาย พลังเส้นกระตุกอย่างนั้นลือ โอ้ย สวยแล้ว สวยแล้วไม่นะ FC โอ้โหซาวาลูโด พลังที่โหดที่สุด มาแล้ว FC โอ้ ไม่ จะไม่ให้ FC รอด จะไม่ให้ FC ต้องตาย พลังพระเจ้าอย่างนั้นเลย FC เข้า FC โทษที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 เฮ้ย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 มันร้ายร้าย ฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยฮึบเฮ้ยโหเฮ้ยเฮ้ย นูบ ฮ่าฮ่าเมดัมเดด เรียบร้อยเราเข้ามาแล้วในสงคราม Battle Royale ติดตาม ครับเนี่ยติดตาม TikTok ให้ได้ไหม ไม่อะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แล้วคือแล้วช่องอะไรอะช่องอะไรครับ <laughs> ติดตามติ๊ก ช่องอะไรบอกมาเลย ตั้งค่าก่อนก็แล้วกันนะจะได้ไปติดตาม ตบสักทีตบไปหนึ่งดอก อุ้ย เหมือนดอกเราจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฮึบสองดอก โอเคโอเค เฮ้ย ต่อย ต่อย ตบ ตบ ไม่ใช่ต่อย ตบเลย ตบ ตบ ช่วยกัน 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 เย้ ดีมาก FC โหดมาก ตบไปหนึ่งที ตบไปสองที ตบไปอีกหนึ่งที มา มาสิ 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 ตบไปหนึ่งที ตบไปหนึ่ง มาช่วยกัน ช่วยกัน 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 เฮ้ย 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 โดดตัวตายไปแล้ว เฮ้ย ไม่นะ FC สุดที่รักของผม อ่ะเฮ้อ bye bye น่าเศร้าเหลือเกิน ไปกันต่อ เฮ้ย มัน warp มัน warp มัน warp warp เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันเปิดก้อนหินยักษ์ เฮ้ย ไม่นะ โอ้โห มาถึงก็ตกเลย มาถึงก็ตกก่อนเลย ผมคิดว่า ไอ้นี่ เอ้ย ว้า ลอยลอย เฮ้ย ลอยโคตรไกล ไกลขนาดไหน ดูจากภาพเมื่อกี้ได้เลย FC ปิวไปเลย ตบไปหนึ่งที ตบไปหนึ่งที เอ้ย จัดการ ปูม <laughs> FC FC เฮ้ย ยังรอด ยังรอด ตบไปหนึ่ง เฮ้ย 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 ตบไปหนึ่งที ตบไปหนึ่งที กระหล่ำ กระหล่ำดอก กระหล่ำดอก ตบ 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 บอกเลยว่ามันสุดขั้ว อะไร ไป ไปไกลๆ เฮ้ย ไม่ เป็นไปไม่ได้ บาคาดา มันเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไรนี่ เฮ้ย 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 ฮึบ ตบไปหนึ่ง ตบ ตบ เออ ปล่อย skill ฟรี ตบไปหนึ่งที <laughs> เมื่อเริ่มมาก็ร่วงเลย สนุกสะใจจริงๆ เกมนี้เล่นยังไงก็ไม่เบื่อ ตบไปหนึ่งที ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง พลังหิน เฮ้ย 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 ดีม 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 อย่าพึ่ง ดีม speedrun มาครับ อย่าพึ่งมา speed อะไรแถวนี้ แถวนี้ไม่อยาก speed แถวนี้ไม่อยาก speed แถวนี้ไม่อยาก speed แถวนี้ยังไม่อยาก speed ตอนนี้ แถวนี้ยังไม่อยาก speed speed ฮ่าดักยึดเกาะไว้ก่อน นั่งดู เฮ้ย ผมไม่ไว้ใจหรอก ไม่ไว้ใจเด็ดขาด ไม่ไว้ใจเด็ดขาด บอกเลย โอ้ รู้สึกตอนนี้ FC ก็จากลาเราไปกันแล้วนะครับ หวัดดีหวัดดีหวัดดี เราไว้ใจนายแล้วนะ อย่าตบเรานะ อ้า โอเค เราล่วงกันเลย <laughs> ไม่น่าไว้ใจเลย พวกนี้ <laughs> ก่อนจากลาขอปล่อยหินไปก่อน มาเอ้ยจุ๊บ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 ตกไปอย่าง อันนั้นเลย อะไรเนี่ย impostor ก็มาว่ะ นาย ขอโทษ ตบผิด มา ตกไปสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครตกเลย แม่ดำเด็ด พูดลูกสาเล็งใส่แล้วเฮ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ถามจริงเธอ นี่ปล่อยไปเลย เลโก้ว้าว เลโก้ว้าว นายไม่รอดแล้วแหละ ไอ้นี่ ไอ้ป๊อปปิ้งแคท เอ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ย อย่าเพิ่งมา speedrun ตอนนี้ดีมดีมดีมถุงมือดีมอย่าเพิ่งมา speedrun เออเลโก้ว้าวเลโก้ว้าวมาดูกันเลโก้ว้าวจะรอดไหมไม่รอดแล้ว ฮ่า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  เลโก้ว้าวไม่รอดแล้วฮึบอ้าไม่ เราไม่รอดแล้ว นั้นวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน bye bye